Come at me if you can.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเช้าวันพฤหัสนะฮะ วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน เวลา สิบโมงยี่สิบสอง นะฮะ เราก็จะพามา ดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง มีอะไรใหม่บ้าง นะฮะ ซึ่ง บอกกันเลยนะฮะท่านผู้ชมแม่งเยอะมากฮะ กิจกรรมนะฮะ แล้วก็อีกหลายอย่างฮะ เอาอย่างแรกครับ มองหน้า interface นะฮะ ทองครับจากปกติเกิน สิบ ล้านมันจะขึ้น เก้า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  บวกนะฮะ แล้วก็จะมีหลายท่านหาว่าใช้โปรหรือว่าใช้ปั๊มตังหรือเปล่า ซึ่งเวลสูงๆก็จะรู้กันว่ามันเกินอยู่แล้วนะ ยี่สิบหก ล้านครับ ก็คือแสดงผลชัดเจนขึ้นนะครับ ก็จัดเป็นเรื่องดี นะครับ ต่อไปคือฮาสุดครับ dungeon จุติ S นะฮะ ก็คือเป็น dungeon ที่มีโอกาส drop S นะฮะ ซึ่งก็ได้กันไปหลายท่านนะฮะ ก็มีหลายระดับนะครับ ปกติ สิบ แจง่าย ห้า แจนะ ยาก สิบห้า แจ ซึ่งมันต่างกันยังไง ก็อาจจะต่างกันที่อัตราการ drop หรือ ของที่อยู่ในกล่องนะฮะ เพราะอย่างผมลง สิบห้า แจไปได้ อุปกรณ์ Seven Knights หกดาวมาก็คือเป็นเสื้อลาเชลเลือดนะฮะ ก็มีเวลา สิบห้า วันนะฮะ ที่ตามที่เขียนนะฮะ dungeon รายวันต่างๆนะครับ ซึ่งมีที่เตรียมเปิดอีกหลายอันเลยนะ ดูตามวันที่กันได้นะ รอคอยกันได้นะครับ จุติตอนนี้จะมีเค้กนะครับกับเอสนะฮะ เอสนี่อีกพันวัน ไอ้เค้กนี่อีกพันวันปิดนะฮะ รีบๆลงนะฮะ เดี๋ยวแม่งหมดนะฮะ พันวัน ต่อไปคือฮาสูตรครับ skill ครับ skill ตอนนี้มีถึงร้อยสิบแล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ย ผมเปิดฟรีได้ถึงประมาณ แปดสิบห้า นะฮะ อ่า เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับสำคัญสำหรับ arena นะครับ แปดสิบห้า มีลดค่าความลดค่าความเร็วคู่ต่อสู้ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ อย่างนี้ก็เพิ่มจุดอ่อนนะฮะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะ แต่ถ้าคุณเวลไม่ถึงคุณต้องใช้บี้เปิดนะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมขอคาไว้ก่อนนะฮะ ที่ผมใช้ไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็น เอ่อ แปดสิบ กับ แปดสิบห้า เปิดฟรีนะครับ ผมเวล แปดสิบหก นะฮะ ส่วน เก้าสิบ เนี่ย ปลายเดือนผมน่าจะฟาร์มได้คงเอาไว้สัก เก้าสิบ ส่วน เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสิบ อันนี้ตัดสินใจเองเลยนะฮะ เก้าสิบห้า เป็น drop ทองนะครับ ร้อยหนึ่งเป็นพวก drop ของนะฮะ มันจะไปเกี่ยวกับ arena หนักๆ ก็คือ ร้อยสิบ ร้อยสิบ นี่จะเป็น คล้ายๆ เจ็ดสิบ นะ ก็คือมีเพิ่ม damage กับลด เอ่อ ลดป้องกันกับเพิ่มลดโจมตีนะ ก็ลองไปศึกษากันนะครับ เดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะ รอความชัดเจนอีกนิดนึงนะครับ โอเค ไปลุยกิจกรรมกัน นะฮะ เอาอย่างแรกก่อน กิจกรรม เป็น rate S เอ้ย rate เทโอตัวเดียว โอ้ยกู S ทำไมวะเนี่ย เป็นอาจารย์ S นะฮะ ก็เป็น โอ อี เอ็ม ตัวแรกนะฮะแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวเต็มๆให้แล้วกันนะครับ ต่อไปครับผมก็เป็นปฏิทินนำโชคของเมย์นะฮะ ปฏิทินนำโชคของเมย์คล้ายๆกล่องเมย์นะ แต่ไม่เหมือนกัน อันนี้สามร้อยยี่สิบห้าบาทนะฮะ ถ้าซื้อใน Android ครับ ก็คือได้ของ สิบสี่ วันเหมือนกันตามนี้นะฮะ ก็มีใบเลือกเด่นๆ มีใบเลือกอุปกรณ์ Seven Knights สองชิ้นนะครับ ใบเรียกอัญมณีหกดาว หนึ่ง สอง สาม สามชิ้นหรือเปล่า แร่แสงจันทร์สองชิ้นนะครับ เอาไว้ตีบวกเพชรนะฮะ ได้บวกหนึ่งก็จัดว่าแจ่ม กุญแจนี่ก็สองร้อยแจเข้าไปแล้วครับ ใบเรียกห้าดาวนะครับ แล้วก็ทีน่าหนึ่งตัวนะฮะ ก็ห้ามพลาดนะครับ เติมนิดหน่อยก็ได้นะฮะ โอเค กิจกรรมอยู่ไหนวะ นะ โอเค มา มาดูกันนะครับ กิจกรรมเยอะนะครับ เพิ่มอัตรา drop สี่พัทแทโอนะฮะ เวลาเดิม ปฏิทินนำโชคเมย์เราพูดไปแล้ว โบนัสพิเศษนะครับ คือ ruby นะฮะ ก็มาอีกแล้วนะฮะ ก็ประมาณคูณ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ เนี่ยนะฮะ ก็แถมกัน หนึ่งจุดห้า เท่า ruby กับป้าสายเติมจัดเลยนะฮะ ถึงวันที่เนี่ย ยี่สิบสอง นะฮะ เติมครั้งแรกไม่นับ เติมครั้งแรกคือไอ้พวกโปร สามพันสามร้อย ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ruby แล้วแถมอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ruby จะไม่ได้รับตรงนี้นะครับ พวกแพ็กเกจอะไรเนี่ยจะได้หมดนะฮะ ก็ตามนี้นะครับ อัตราการแถมนะครับ ไปดูกันเองนะ กดเข้าในเกมได้นี้สรุปให้คร่าวๆนะครับ ท้าทายชัยชนะใน arena นะฮะ ก็คือเมื่อคุณลง arena นะฮะ แล้วชนะ ยี่สิบ ครั้งขึ้นไปนะฮะ ก็จนกว่าอัปเดตรอบหน้านะฮะ ก็คือหนึ่งอาทิตย์นะ ได้รับไปเลยครับ ผมใบเรียกอัญมณีหกดาวนะครับ ก็แจกรางวัลหลังอัปเดตเหมือนเดิมนะครับ ได้คนละหนึ่งครั้งนะ ชนะ สี่สิบ ไม่ใช่ได้สองครั้งนะ กิจกรรมเคลียร์ dungeon จุติหรือ dungeon หา S นั่นเองไฮดรานะครับ ก็เมื่อเคลียร์ห้าวันนะครับ เคลียร์ได้ห้าครั้งในเจ็ดครั้งในเจ็ดวันนะ ได้รับไปเลยหนึ่งแสนทองนะ เลเวลไหนก็ได้นะ เออ แทโอปรากฏเราว่ากันไปแล้วเพิ่มอัตรา drop นะฮะ คร่าวๆก็น่าจะเป็นเท่านี้นะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิปไปแล้วนะ นั่นก็คือคลิปการตีไฮด้านะฮะ ลองสนใจลองเข้าไปดูกันได้นะ ไฮด้าคือบอสของ dungeon จุติ S นะฮะ ก็ไปตามล่าหา S กันนะฮะ เอ่อ ก็สรุปคร่าวๆเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ คิววอลก็เหมือนเดิมนะฮะ เดินหน้าต่อนะครับ กิจกรรมอื่นๆ ก็กล่องเจ็ดวันหายไปแล้วนะ เพราะผมรับครบแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ใครที่ยังรับไม่ครบช่วยบอกหน่อยว่ามันหายหรือเปล่านะครับ โอเค เท่านี้แล้วกันนะฮะ คลิปนี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรีวิวแทโอให้ดูนะครับ แบบเต็มๆนะ รวมถึง skill ร้อยถึงร้อยสิบนะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ คุ้มค่าต่อการเปิดไหมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ไปได้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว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 เกือบลืม เออ ลืมไปแล้วด้วยนะฮะ ก็คือ dungeon การผจญภัยอันนี้สำคัญมากนะครับ ด่านแปดด่านเก้าด่านสิบเนี่ยมีการเปิดระดับปกตินะ ที่เราเคยตีเป็นเป็นระดับง่ายนะฮะ ก็ระดับปกตินี่เราจะใช้สามกุญแจนะฮะ ปกติเราใช้สองกุญแจใช่ไหมอ่า แล้วก็มีระบบใหม่อีกหนึ่งระบบนะฮะ อันนี้โคตรสำคัญบอกเลย สำหรับสายเวลาน้อยนะ ก็คือระบบ booster ผจญภัยนะฮะ เราใช้สามกุญแจได้นะครับ แต่บอกก่อนว่าการลงสามกุญแจเนี่ย นะฮะ ค่า อี เอ็กซ์ พี จะได้แค่สองไม่ถึงไม่เต็มสองเท่า เช่น ลงหนึ่งแจได้หกร้อยแปดสิบสี่ ลงสามแจได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง นะฮะ แต่ทองอะไรเนี่ยรู้สึกจะสามเท่าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมไปลองลงให้ดูแล้วกันในนี้ด่านประจำผมนะฮะ โอเคฮะ ตายเกลื่อนแน่นอน ขี้เกียจเปลี่ยนหัวนะครับ ลุยครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูนะครับ คือค่าประสบการณ์ได้แค่สองเท่า แต่ของเนี่ยสามารถจะ drop ได้ทั้งสาม wave นะฮะ แต่รู้สึก mimic จะ drop ได้ wave สุดท้าย wave เดียวนะ ก็มันก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเผากุญแจนะฮะ ก็สามารถจะ เร่ง speed ด้วยวิธีนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ยป่ะ wave สองเนี่ยมี drop การ์ดด้วย ซึ่งปกติมันจะไม่ drop นะฮะ แต่ข้อเสียคือ อี เอ็กซ์ พี เหมือนมันจะได้แค่สองเท่านะ ไม่แน่ใจว่า อี เอ็กซ์ พี มอนด้วยหรือเปล่าหรือ อี เอ็กซ์ พี คนอย่างเดียวนะ ก็ได้การ์ดมาใบเดียวนะฮะ ซึ่งปกติการ์ดหรืออะไรมันจะ drop wave สุดท้ายนะฮะ
Play the game? Just
เนี่ยฮะ หมดไปแล้วสามรอบนะฮะ ปกติจะได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ เนี่ย ได้แค่ประมาณสองเท่าเองนะครับ แต่ทองเนี่ย ปกติถ้าไม่ hot เนี่ยจะได้ประมาณ เต็มที่ห้าหกร้อยนะ อันนี้ได้สองพันสอง เหมือนทองมันจะได้เยอะขึ้น นะครับ ก็ไปลองกันนะครับสำหรับสายเวลาน้อย แต่ถ้าให้แนะนำกดมีเวลากดทีละแจดีกว่านะครับ คุ้มกว่านะครับ โอเคฮะ ลาไปแล้วจริงๆนะครับ เมื่อกี้ลืมนะฮะ ขออภัยด้วยฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี